ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอมองตัวขวา ขวา ขวา
คู่ที่สองครับชก โอ้มาแล้วไอ้เพียวไอ้เอาไอ้เอาไอ้เอาบวกแล้วไอ้เพียวไงไอ้เพียวบวกเพิ่มขึ้นเพียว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  เพียวบวกกันแล้วไม่ฟังแล้วเพียวปัด ปัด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  มาแยกโอ้โห มาแล้วโอ้โหมาดิโอ้ยจะไปเอาไอ้เอาแล้วเอ้ย ไอ้ เพียวไป โอ้ยแยกแยกเอ้ยฟังกรรมการด้วยนักมวย ไอ้เพียวออกมาพี่เลี้ยงนั่งลงพี่เลี้ยง ไอ้เพียวนั่งลง เอาอย่าโกงอย่าโกงหมุนติ้วเอาแล้วเอาแล้วไอ้เพียวไอ้เอาลงมาแยกออกมา ไปว่าไอ้เพียว เอาออกมากลางเวที ไอ้เพียวอย่าเผลอไอ้เพียวอย่าไม่เพียว เพียวอย่าโก้ไอ้เพียวอย่าโก้ เพียวเอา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 ไอ้เพียวอย่าโก้ นับ เอาละเอาว่าละพี่ขอชกหน่อยครับขอชกหน่อย ไอ้เพียว ไหวละไหว สลิปมัน เอามาเลย ไม่ไหวแล้วบอ ไอ้เพียว ไอ้ชก มาแล้วคู่มือเดินแล้ว โอ้ยสายเดียวคู่มือเตะไม่ถึงครับไกรสอน ขวาไปแล้วไกรสอนเดินสูงลงกระจับนักมวย ที่ไปเอ้ย คู่มือเดินจดจ้องจ้องเอายังไงครับคู่มือ ไอ้สอนขวามาครับโอ้โหขวาเดินมือแล้ว มาแล้วครับคู่มือต่อยตรงๆคู่มือเตะไม่ถึงไกรสอน ใกล้ครับที่ไม่ถึงครับ ไปจดจ้องจ้องเดินเข้าไปครับ มาแล้วไกรสอนขยับพุทธไปเลยซ้ายไปขึ้นครับคู่มือเปลี่ยนการเปลี่ยนการซ้ายขวา เอาแล้วคู่มือมาแล้วครับ มาดีครับเตะไม่ถึง ครับเตะเพื่อไป เอาใกล้ โอ้ไม่ถึงครับ ใกล้ มาแล้วคู่มือ
ซ้ายด้วยครับเอาขวาหน้าคืน มาแล้วไกรสอน ขวาไม่ถึงใกล้ใกล้ใกล้มวย แข้งขาไม่ได้ยาวมา เอายังไงครับไกรสอนจดจดจ้องจ้องแตะนวมหนึ่งที อาวุธเร็วนะมวยขวา โดนไม่เต็มครับไว้เจอซ้ายโอ้คู่มือดักเตะเอาครับ ใช้จังหวะสองไม่ถึงซ้ายอีกแล้วเสียฟรีอีกแล้วครับไกรสอน เสียฟรีอีกแล้ว เอายังไงครับนักมวย ไม่ถึง ใกล้ไกรสอน มาครับยึกยักยึกยักขวามาแล้วโดนแล้ว เอายังไงขวาหน้าอีกแล้วอ้าวมีสะดุ้งมีสะดุ้ง ขวาหน้า เอายังไงยึกยักยึกยักอาวุธเร็ว แม่เลยน็อกได้น็อกเลยนักมวยได้สามยก เอายังไงคู่มือ โชว์เธอเร็วคู่มือ เอาไงทั้งคู่เร็วอาวุธเร็วนักมวย ซ้ายเลยแล้วเข้าคู่มือโอ้โห สายแม่นซ้ายแล้วไก่สอนเอายังไง ยังไม่เจาะอาวุธเป็นชิ้นเป็นอันนะครับตอนนี้ ขวาหน้า อะไรครับเนี่ย ลุก สู้ เร็วสู้เร็วคู่มือ ไหวว่า โอ้ นักแน่ โดนเกาะยางครับโอ้โห
ยกที่หนึ่ง
สอง ฝ่ายแดงยันเล่กับชิว เอวเอวยังไงยันเล่ใต้ขา ยันเล่ยันเล่เตะซ้ายพี่โอพี่โอต่อยขวบขวบ ขวบ ขวบขวบขวบ ขวบ เอายังไงเอายังไง อย่าเล่อย่าเล่พี่โออย่าเล่เดินเข้าหาแล้วเตะขวา ขวาเลย ขวา ขวายันเล่ไม่ถึง ต่อยเต้ อย่าเล่เตะขวาเลยขวาหรือโดนกระหลัง คิวเอายังไงครับคิวเตะขวาเตะซ้ายคิวซ้ายซ้ายซ้าย โอ้มวยซ้ายมวยขวาครับคู่นี้ คิวซ้ายครับ แอลเล่ขวา ยาเล่ต่อยขวาหัว หัวเทินไป ปั๊บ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  เอาละปั๊บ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  ยันเล่ โดนไปแล้วหนึ่งที ยันไป ปั๊บเลยมันก็ไง หมุน หมุน ยืนดีๆ เตะซ้าย เอายังไง พ่อไม่ถูก บวก ล้มลงไป โอ้ย ลุกขึ้นมา เราจะจ้องอย่าเลย เตะซ้ายแล้วคิว เตะ เตะ หัว หัว เออ หัว เออ หัว เออ ไม่โดน เตะซ้าย คิว อย่าเลิก เตะขวา เออ